สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ติวธรรมะทันใจ เข้าใจ สรุปจบไวภายใน ห้า นาที กับอาจารย์วิรัตถอดบทเรียนจากพระอาจารย์ชายแดนสีลสุทโธ ติวธรรมะด้วยภาษาง่ายๆ ฟังสบาย ปฏิบัติได้ภายใน ห้า นาที
สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อหัวข้อที่ สี่จุดสอง เนาะก็คงจะมาคุยในเรื่องของการเดินจงกรมก็คือเป็นการเดินดูจิตนั่นแหละคราวนี้เวลาเดินจงกรมเนี่ยผมสังเกตว่าบางทีของพวกเราอาจจะเทคนิคของพระอาจารย์ชายแดนจะง่ายมากเลยคือ step ที่หนึ่งเลยนะตาในต้องไม่ทิ้งฐาน step ที่หนึ่งคำว่าตาในไม่ทิ้งฐานแปลว่าเอาสติพาจิตมาอยู่ที่หัวใจกลายเป็นความรู้สึกเราต้องรู้สึกที่ใจก่อน step ที่สองเดินแบบสบายๆไม่ต้องไปเน้นเดินตั้งแต่ทีแรกนะทุกคนเดินเป็นอยู่แล้วเราอายุขนาดนี้เดินไม่เป็นก็ตลกแต่เราต้องน้อมสติพาจิตมาอยู่ที่ใจก่อน step ที่สองเดินแบบสบายๆหลังจากนั้นปุ๊บ step ที่สามนะครับตาในไม่ทิ้งฐานตานอกเนี่ยมันจะกลายเป็นสักแต่ว่าเช่นระหว่างเดินเนี่ยอย่างผมเดินอยู่ที่บ้านผมเห็นต้นไม้ผมก็สักแต่ว่าคือเราก็เห็นต้นไม้แต่เราไม่ได้ไปคิดว่าต้นอะไรวะเอออายุกี่ปีแล้วทำไมสวยจังปลูกอีกต้นดีไหมเราไม่ได้ไปคิดอย่างนั้นมันก็สักแต่ว่าต้นไม้ก็คือต้นไม้ระหว่างเดินไปเนี่ยหูผมก็ได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงแมลงเออมันร้องแล้วก็สักแต่ว่าได้ยินไม่ได้ไปคิดว่านกอะไรเออเออเพราะดีพรุ่งนี้มาอีกไหมอย่างนี้มันอันนั้นก็คือเราเผลอไปคิดได้ยินก็ได้ยินก็ผ่านไปแล้วก็เดินไปจมูกก็อาจจะได้กลิ่นเช่นมีกลิ่นดอกไม้หอมๆลอยมาบางช่วงดอกปีบอะไรอย่างเงี้ยหรือดอกพุดมันลอยมาแล้วก็ได้กลิ่นก็สักแต่ว่ากายนี่ก็สักแต่ว่าเช่นลมเย็นพัดมากระทบหรือเช่นเวลาเท้ากระทบพื้นมันแข็งๆหรือว่าบางทีอากาศมันอาจจะอ้าวหน่อยแล้วก็สักแต่ว่าใจเนี่ยบางทีมันก็เผลอไปนึกคิดแล้วก็รู้ก็สักแต่ว่ารู้ไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อไปเติมไปเสริมเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคือหนึ่งเราตาในไม่ทิ้งฐานถ้าสรุปง่ายๆตาในต้องไม่ทิ้งฐานก่อนสองตานอกก็สักแต่ว่าคราวนี้ step ต่อไปก็คือ step ที่สี่เราก็มาดูที่ใจระหว่างเดินไปแล้วก็อยู่กับผู้รู้อยู่กับผู้รู้คืออะไรครับคือสติกับจิตอยู่ตรงหัวใจเนี่ยสติบวกจิตนี่กลายเป็นความรู้สึกสติบวกจิตเนี่ยกลายเป็นผู้รู้ถ้าเป็นผู้รู้ก็จะไม่เป็นผู้หลงนะครับคราวนี้คำว่าไม่ทิ้งฐานคืออะไรครับก็คือสติพาจิตมาอยู่ที่ตรงหัวใจคราวนี้พอเรามาดูที่ใจเนี่ยมันก็อาจจะบางทีมีความพอใจเกิดขึ้นเราก็รู้เดินอยู่บางทีอ้าวลมเย็นมากระทบความพอใจมันเกิดเราก็รู้พอรู้แล้วเราก็วางพอวางมันก็ว่างถูกไหมถ้าเราไม่วางมันก็ไม่ว่างเมื่อไหร่ก็ตามคุณวางมันจะว่างหรือบางทีวันนี้เดินไปเดินมาโอ้มันร้อนหน่อยหนึ่งมันอ้าวนะครับเราก็รู้พอเรารู้จิตมันก็จะวางพอวางจิตมันก็จะว่างพอเรารู้เนี่ยมันก็จะไม่เผลอไม่เผลอไปต่อไปเติมไปเสริมไปสร้างเพราะฉะนั้นการเดินจงกรมเนี่ยคือต้องบอกว่าเราก็จะเน้นที่ เรียกว่าเน้นตาในไม่ทิ้งฐานก่อนออกเดินเลยเนาะมันจะต้องเน้นตาในไม่ทิ้งฐาน แล้วก็เราเดินเป็นอยู่แล้ว ไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องการเดินก็เดินแบบธรรมชาติ ใครเคยเดินเร็วก็เดินเร็ว ใครเคยเดินช้าก็เดินช้า เดินตามปกติ เดินตามสบายๆ แต่เดินไปขอให้ดูใจไปด้วย โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้เรื่องของการเดินจงกรมก็ชัดละ ก็อธิบายตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวพอจบอันนี้ปุ๊บ เราก็คงอยากจะให้พวกเราไปทดลองเดินจงกรมดู คราวนี้พอไปปุ๊บก็อย่างที่บอก step ที่หนึ่งคือตาในไม่ทิ้งฐาน step ที่สองเดินตามสบายสบายเคยเดินอย่างไรก็เดินอย่างนั้น step ที่สามตานอกสักแต่ว่ารู้แต่ไม่เผลอเข้าไปคิด step ที่สี่แล้วก็กลับมาอยู่กับผู้รู้ก็คือรู้ถ้ารู้ก็จะไม่หลงเพราะถ้าเกิดเราหลงไปคิดมันก็จะไม่รู้ชีวิตปฏิบัติธรรมมีแค่นี้ไม่รู้ก็หลงถ้ารู้ไม่หลงแต่ถ้าหลงก็จะไม่รู้ส่วนใหญ่หลงหลงไปคิดหลงไปพอใจไม่พอใจเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าขอให้เน้นเป็นพิเศษเนาะเน้นตาในไม่ทิ้งฐานก่อนเดินแล้วก็กลับมาเดินดูใจถ้ามันเผลอไปคิดก็พากลับมาที่ใจถ้ามันเผลอไปคิดก็พากลับมาที่ใจเป็นกิจกรรมที่สนุกครับแรกๆผมก็เดินเอ่อสิบนาทีสิบห้านาทีเดินไปเดินมาก็เพิ่มเป็นสามสิบนาทีเดินไปเดินมาเดี๋ยวนี้ก็เพิ่มเป็นหกสิบนาทีเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็ขณะเดียวกันมันเป็นการฝึกสติแล้วก็ได้สมาธิด้วยทดลองดูนะครับสาธุครับ